โอ้โห เกือบใส่กันแล้ว ไหนโอ้โห มากันเร็วด้วยวะ เกือบไปแล้วโอ้ ไอ้เบสใช่ไหม โอ้ ไม่ชนไม่ชน
มันมองกันไม่เห็นตรงนี้
โอ้หลุดโค้งไปเลยครับดีครับยังมีทางครับ โอ้ซานิไซกันเลยโอ้ หัวใจวูบเลยอ่ะ ไอ้เบสก็ร้องเพลงเพลินมาเลยอ่ะ ดีนะมีแยกด้วย โอ้ รู้จักทางใช่ไหม โอ้ดีครับเป็นหูจากทางกันบ่สั้นไซกันแล้วครับหลุดเข้าหุ่นแท้ มันทางโค้งครับเนี่ยโมเห็นกัน โอ้ เบสเอ้กูร้องอยู่แง่โอ้ ไอเบสแม่งบดบีดเข้าโน่นอ่ะนึกว่าจะต่อยลงนะพี่ดูกระจกอ่ะนึกว่าลงนี่ไปแล้วอ่ะ
ดีนะ
โอ้
ตรงนี้ใหญ่หน่อย
นี่ตรงนี้ใหญ่อ่ะ
ได้พี่ต่อยผัก
ต่อย โอ้แล้วต่อยก็มาแบบเหยียบเต็มแข้งอ่ะไอเบสก็ร้องเพลงเพลินไอสัตว์เอ้ย
แม่เจอแม่งมาไปตรงนี้เนี่ย
โอ้มันเป็นทางโค้งครับอันตรายครับพี่น้องครับนี่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โอ้ เบรกลากล้อมาเลยครับ โอ้
ดีนะมันเป็น
นี่เกือบหล่นเนี่ย
ถ้ายางเล็กก็รถคว่ำแล้วเนี่ย
เบียดกันนะ ถ้ายางเล็กนี่ไม่เหลือนี่ครับขั้นนี้ครับลงมานี่เลย
ผู้หินแต่ฝุ่นตลบอ่ะ
แต่พี่บองในกระจกคิดว่าแกลงนู้นไปแล้วเนี่ยลงไม่นู่นเนี่ย
ไอ้ตอนแรกก็คิดว่ามันมีทางนะเนี่ย นึกว่าไปตามนากันแล้ว ผมนึกว่าจะลงนา
ไอเบสบอกลงไปแล้วบอกเลย โอ้ ตายตายตายแนวนี่ ปลอดภัยครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับมีแต่ตีนผีอยู่น้ำกัน โอ้
ใจหาย
ใจหายวาบวาบเลยอะ ประสานงาโอ้อยากไล่ โอ้ปลอดภัยดีครับพี่น้องครับสู้กันต่อลุยกันต่อครับงานมื้อนี้ครับโอ้ เกือบปิดฉากได้บ่สวยครับเกือบบวกกันไปแล้วครับ ดีครับต่างคนต่างมีฝีมือครับ ใครอยู่หน้าเพิ่นเคยมาเฮ็ดงานแถวนี้ครับ เป็นแลนทางนี้ประจำ
ใจหายว่า
โอ้ยหายบ้าไปแล้ว ถ้าคนไม่เซียนนะมึงเอ้ยเรียบร้อยเลย
คิดว่าแกชนไปครึ่งนึงแล้วเมื่อกี้ ปึ๊บมา พ้นปึ๊บมองกระจกหลังไป
เนี่ยมองกระจกหลังเนี่ยพี่คิดว่าแกหลุดลงไปแล้วดีไม่มีทาง
มองกระจกหลังไปนึกว่าลงนะเห็นฝุ่นตลบเลย
โอ้ครับอันตรายครับนี่ครับ ฝากบอกพี่น้องนะครับหกล้อสุขุสุขคนนะครับเนาะอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับนี่ก็ยัง ดีนะครับเนาะที่เพิ่น ฝีมืออยู่ครับ
ผมเบียดเข้านี่เลย
โอ้ นี่
ผมเห็นแกหลบมานี่ปุ๊บผมเบียดเข้านี่เลย
ดูดิ แกแหละ ดีแกไม่หักเข้า แย่โค้งมานี่ปั้งเลยแหละ โอเคครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับนี่แหละครับ
รัก
เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง